ก็ครับหลังจากที่โจนาธานแฮกเกอร์ตี้ครับชนะน็อกทางด้านของฟาบิซิโอครับแล้วก็คว้าเข็มขัด ONE ในรุ่นคิกบ็อกซิ่งนะครับรุ่นแบนตัมเวทมาครองได้อีกหนึ่งเส้นครับก็เป็นที่น่าจับตามองเป็นอย่างมากครับซึ่งมีแต่คนอยากเจอนะผมบอกได้เลยไม่ว่าจะเป็นน้องโอนะน้องโอก็ได้บอกว่ายินดีด้วยนะแฮกเกอร์ตี้วันนี้คุณชกเก่งมากชกได้ดีไฟต์นี้เยี่ยมมากเลย ผมยังอยาก rematch อยู่นะ ทางฝั่งโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ก็หลังจากที่คว้าแชมป์ก็ได้สัมภาษณ์นะครับว่า หลังจากที่เขาได้เข็มขัดเส้นที่2นะครับก็คือเข็มขัดมวยไทยแล้วก็คิกบ็อกซิ่งแล้ว ก็อยากที่จะไปเอาเข็มขัดอีกหนึ่งกติกาก็คือ MMA มาครองเป็นเส้นที่3ครับแล้วก็นอกเหนือจากนี้ครับแฮกเกอร์ตี้ก็ได้สัมภาษณ์ใน สื่อนะครับของประเทศจีนครับก็คือ South China Morning Post นะครับกับนักมวยไทยแบบนี้ครับ I จะเก็บเรียบ โจนาธานแฮกเกอร์ตี้ยืนยันว่าพร้อมที่จะขึ้นเป็นนักชกเบอร์หนึ่งของ ONE Championship และถึงแม้ว่ายังมีพวกซุปเปอร์เล็กรถถังตะวันฉาย ผมจะเด็ดหัวเรียงตัวครับ ผมบอกได้เลยว่ามันนะถ้าเกิดว่าได้ชกกับเบอร์ต้นๆของเมืองไทยนี่ผมบอกว่าสูสีเลยครับและยังบอกต่ออีกว่าผมจะเด็ดหัวทุกคนครับใครๆก็สามารถชิงแชมป์ได้ ผมไม่หลบการต่อสู้ใครก็ตามที่เข้ามาผมจะไล่ทุกคนออกไปให้หมดโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ได้สัมภาษณ์ไว้แบบนั้นครับเขามีโอกาสเป็นไปได้หมดเลยครับผมโจนาธานแฮกเกอร์ตี้อาจจะอยาก rematch กับใครสักคนในซุปเปอร์สตาร์ของเมืองไทยครับ ไม่ว่าจะเป็นอาจจะอยาก rematch กับซุปเปอร์เล็กที่เคยแพ้ศอกซุปเปอร์เล็กไป เมื่อครั้งที่ได้เคยต่อสู้กัน นะครับหรือจะเป็นโจนาธานกับรถถังครับคู่นี้ก็มีโอกาสเจอกันได้ครับถือเป็นคู่สร้างคู่สมคู่กัดกันมาแต่ไหนแต่ไรแล้วครับสามารถเจอกันได้ตลอดอยู่แล้วอยู่ที่ว่าบอสชาตรีจะเห็นว่า สมควรหรือไม่ครับแต่ว่าผมคิดว่ามีโอกาสน้อยครับเพราะว่าทั้งสองคนนี้ก็ได้เจอกันมาแล้ว2ครั้งครับซึ่งผลคะแนนก็ไม่ได้เปลี่ยนเนาะก็กลายเป็นรถถังนะครับที่ชนะได้ถึง2ครั้งครับหรือจะเป็นทางด้านของโจนาธานกับน้องโอ ก็เพื่อให้น้องโอได้แก้มืออีกครั้งนะก็กลับกันนะก็อาจจะเป็นข้อพิสูจน์ของโจนาธานนะครับว่าเขาแข็งแกร่งจริงหรือไม่ หรือจะเป็นโจนาธานขยับ weight ขึ้นไปต่อสู้กับทางด้านของตะวันฉายในรุ่นฟลายเวทคู่นี้ผมว่าก็มีโอกาสนะ ในอนาคตเนี่ยผมคิดว่าเป็นไปได้แน่นอนเพราะว่าโจนาธานเนี่ยก็ได้เกริ่นไว้แล้วว่าอยากเจอตะวันฉายนะ อยากเป็นอันดับหนึ่งในมวยไทยอีกเส้นหนึ่งซึ่งทางตะวันฉายก็ได้เปิดใจผ่านไลฟ์สดนะฮะก็โต้กลับทางด้านของโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ว่า ถ้าอยากปีน weight ขึ้นมาเพื่อชิงแชมป์ ONE มวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวทก็ welcome come bro ยินดีต้อนรับอย่างนอบน้อมครับ แต่ถ้าให้ผมลดน้ำหนักไปที่66กิโลกรัมก็ไม่ไหวนะ ลดได้แต่ว่า ไม่ตรวจค่าน้ำผมได้ไหมล่ะตะวันฉายก็พูดพร้อมหัวเราะ ปกติก็ผมก็ชกในน้ำหนัก 6-70 กิโลกรัมตลอด น้ำหนักผมไปปล่อยเกือบ 80 กิโลกรัม ถ้าจะให้เขาปืนเบียดขึ้นมาผมก็พร้อมลุยครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ก็ได้แชมป์โลก 2 รุ่นนะครับ ปัจจุบันก็ยังครองแชมป์มวยไทยรุ่นแบนตัมเวทแล้วก็แชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นแบนตัมเวทครับ แล้วก็ยังประกาศอีกว่าเขามีแผนจะข้ามไปชิงแชมป์โลกเป็นรุ่นที่ 3 ที่อยู่ในแผนอยู่แล้ว แล้วก็ต้องการชิงแชมป์โลก ONE ในรุ่นเฟเธอร์เวทซึ่งเป็นของแชมป์โลกมวยไทยนั่นคือตะวันฉาย PK แสนชัยยิม ซึ่งปัจจุบันก็ยังเป็นแชมป์โลกอยู่ครับผม ทางด้านของแฮกเกอร์ตี้ก็ได้บอกว่าตะวันฉายก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะ ก็ต้องรอดูกันว่าคู่นี้จะได้ปะทะกันเมื่อไหร่นะครับ เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นเนาะน่าจะเป็นไฟท์ที่สนุกมากแน่ๆฮะ ก็ฝากเป็นกำลังใจครับให้คลิปนี้ด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม